ที่ไหนๆก็สร้างธุรกิจไปด้วย คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่อยากที่จะมีธุรกิจเป็นส่วนตัวของคุณแล้ววันนี้ค่ะคุณมีธุรกิจเน็กเปิดแล้วหรือยังสำหรับโค้ชเฌอมาลย์นะคะ ก็จะมีธุรกิจหนึ่งที่ชื่อว่า ริชเชสโกลล์ นะคะ ที่เป็นธุรกิจเครือข่ายของแบรนด์แม่ครูรุ้ง หลายวิธีเลยกับการที่คุณหาได้มีธุรกิจเครือข่ายเป็นของของคุณ แล้วก็คุณสามารถที่จะนำไปประยุกต์กับสิ่งที่คุณทำอยู่ หรือว่าการใช้ชีวิตของคุณแบบง่ายๆ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือการที่ได้ลองใช้สินค้านะคะก่อนแล้วถ้าว่าคุณชอบตัวไหน หรือคุณมีปัญหาตัวไหน ก็เริ่มจากตรงนั้น แล้วก็นำมาทำเป็นธุรกิจอาทิเช่น คุณมีผิวพรรณที่ไม่ดี คุณก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น ตัวท็อปนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวรองพื้น หรือว่าเป็นแป้งเพชรคอลลาเจนนะคะ หรือว่าจะอะไรที่ง่ายๆ ก็คือจะเป็นธุรกิจที่ชื่อว่ากาแฟดีว่าดีเวอร์สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ด้วยวิธีการโพสต์รูป ด้วยวิธีการทำวิดีโอ หรือการที่คุณค่ะติดต่อกับเพื่อนคุณหนึ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จก็คือระยะเวลา ถ้าว่าคุณสามารถที่จะจับธุรกิจ ริชเชสโกลล์ ตอนนี้ก่อน ซึ่งมันก็จะใช้ระยะเวลาไปด้วย แล้วก็มันก็จะมีโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าว่าคุณค่ะมีเป้าหมายมาร่วมงานกับโค้ชเฉอมาลย์กับ ริชเชสโกลล์ 1 กล่องมี 10 ซองนะคะ แล้วก็จะเป็นกล่องใหญ่มากๆเลย แล้วก็นะคะมี เพิ่งผลิตนะคะปี 2021 แล้วก็วิธีการดื่มก็คือสามารถดื่มได้ 2 วิธี ไม่ว่าจะดื่มแบบร้อนหรือว่าดื่มแบบเย็นนะคะ แล้วก็สุดยอดของเมล็ดกาแฟอาราบิก้ากับโรบัสต้านะคะ ที่ให้รสชาติจากกาแฟแท้ๆ เหมือนคุณมีบาริสต้าชงกาแฟให้คุณดื่มค่ะ ก็คือด้วยโรบัสต้านะคะ ก็จะมี ช่วยให้คุณค่ะอิ่มนาน ส่วนอาราบิก้าค่ะจะมีความหวานในเมล็ดกาแฟ แล้วเมื่อคุณทานกาแฟดีว่าดีเวอร์นะคะ จะเป็นรสชาติที่มันใครๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนใจมาดื่มกาแฟได้ เพราะว่าอิ่มนาน แล้วก็ช่วยเพิ่มความจำ แล้วก็ในนี้นะคะก็ยังมีสรรพคุณก็คือในเรื่องของคอลลาเจน ในเรื่องของอินซูลินที่จะมาช่วยให้คุณค่ะ สามารถที่จะมีผิวพรรณที่ดีขึ้น แล้วก็มีการขับถ่ายที่ดีขึ้นนะคะ ด้วยกากใยแอปเปิลค่ะ ถ้าว่าคุณนะคะสนใจที่อยากที่จะร่วมงานกับ ริชเชสโกลล์ สนใจนะคะ ก็แจ้งมาได้ที่ทางไลน์นี้เลยค่ะ